ไข่นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกเห็ดอะไรนะครับ อีแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม เห็ดขาวแบบเหลืองๆ อะ ประมาณนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พวกเราจะมาหาเห็ดแดงนะครับ ครับ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ ก็คือชื่ออะไรนะ
ชื่ออุ๋ยครับผม
ครับ วันนี้นะครับ แขกรับเชิญของเราจะเป็นผู้นำทางในการหาเห็ดแดงของเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามผมไปดูกันเลยนะครับ ว่าพวกผมจะหาเห็ดแดงได้เยอะไหมครับ ไปกันเลยนะครับ
เห็ดไข่
นี่นะครับ นี่ผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ ก็ชี้เห็ดอันแรกนะครับ ให้เราดูแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
เห็ดไข่ครับผม เห็ดไข่
ครับ อันนี้ก็คือเห็ดไข่นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาหาทั้งเห็ดไข่และเห็ดแดงกันเลยนะครับ
นะครับ
ครับ และนี่ก็คือเห็ดที่เรากำลังตามหานะครับ นอกจากเห็ดแดงกับเห็ดไข่นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกเห็ดอะไรนะครับ แต่ภาษาถิ่นผมนะครับ เรียกว่าตับเวะ ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เราก็จะเก็บไปกินกันเลยนะครับ
ครับ ครับ
สถานที่ที่เรามาหานะครับ ที่มันจะมีความชันนะครับ เพื่อนๆต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินลงเขานะครับ ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็เจออีกแล้วนะครับ
ครับผมครับผม
บนนี้ก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเห็ดแดงที่เราจะมาหากันนะครับ นี้ผู้เชี่ยวชาญของเราก็ชี้ให้เราเก็บกันเลยนะครับ
ครับผม
<laughs> ดาวโซนซอ
เห็ดเขา มีแค่ผู้สัตว์มีแค่
มีแค่ นี่ครับ เห็ดที่เรา ตามหากันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาไกลแล้วนะครับ แต่ว่า เราจะหาเห็ดได้ นิดเดียวนะครับ นี่คือ เห็ดที่เราเพิ่งจะเก็บได้นะครับ
มาต่อ
ครับ
นี่เราสวย เราไปนี่เลย 对，对对，你放进去的。嗯。我大爷，我大爷。
มิมเลย
你把我为我为开木就要鱼的呀，改的呀。你把这些鱼的话，你这个鱼鱼把你打的。
อันดับนี้ชัว
啊。
โอ้โห
ครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญของเราบอกว่า เห็ดที่เราจะหานะครับ มันจะอยู่แต่บนบริเวณที่มีเนินนะครับ มันจะไม่ขึ้นตรงบริเวณที่ราบนะครับ เราก็เลยต้องขึ้นเดินหาบนเนินอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ ลองตามไปดูผมเลยนะครับ ครับ นี่ครับ ก็คือเห็ดที่เรา มันจะขึ้นตามบริเวณที่มีเนินนะครับ ซึ่งเห็ดแดงอันนี้นะครับ มันเป็นเห็ดที่หากินยากมากเลยนะครับ
ตะกะละเนาะ
และตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมพูดนะครับ คือเห็ดแดงนะครับ มันจะชอบขึ้นตามที่สูงนะครับ มันจะไม่ขึ้นที่ราบนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นตามบริเวณที่โคนต้นไม้หรือว่าใต้ลำต้นไม้นะครับ หรือว่าบริเวณพงหญ้านะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังตามหากันนะครับ อันนี้คือเห็ดขาวนะครับ เห็ดขาวเราก็สามารถนำไปกินได้นะครับ
เห็ดขาวมากูหน่อยซื้อก็ซื้อ ซื้อก็หน่อยซื้อก็เวีย
เปิดไปแล้วเห็ดละ
นี่ ก็เห็ดแดงเหมือนกัน
อันนี้คือเห็ดแดงนะครับ มันยังเล็กอยู่นะครับ
โอ้ย ใครตัวสบะ ใครตัวทัก มาให้มาเดา จับไป มันมีย่างมันจะ มาเดาจะ มีเห็ดขาวแบบเหลืองๆ แบบนี้ เห็ดนะครับ แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับความชื้นกับ ไอ้ที่ไม่ชื้นมันแตกต่างครับต่างกันครับผม แล้วก็ถ้าเป็นความชื้นก็จะถ้าเห็ดพื้นที่แบบมีความชื้นก็จะเป็นเห็ดแดงนะครับแดง ถ้าแบบพื้นที่ไม่มีความชื้นก็ แต่ละพื้นที่นะครับความชื้นมันต่างกันนะครับแล้วก็แดดด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นเหลือนะครับ
มันจะออกส้มๆนะครับ
ส้มๆเหลืองๆ
ครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยว
เนี่ย เมื่อกี้แดงกว่าตัวนี้เหลืองส้มๆ เห็ดมันต่างกันแต่ละพื้นที่มันสีไม่เหมือนกัน ความเข้มของความอ่อน เยอะไปนะ โอ้ อันนู้นก็มาทำมาเมื่อกี้เยอะๆ จะได้ที่เขาไม่เจอที่มัน เรา ที่เราก็แค่เห็นที่หนึ่ง โอ้ โอ้โอ้ห้องไปพื้นที่กันหน้าเฮ้ย โอ้กูเยอะโอ้ตัวมา การที่เขาทางก็กู โอเคถ้าได้ก็ไปซื้อก็ที่มันก็จะเสีย พื้นที่ล่างล่างไปกระดาษไปไทยที่โดนมา โอ้ ที่มาไทยที่ขอที่มา ที่มาท่ากู ที่ก็เดี๋ยวมาโต๊ะเสือเลยจะไม่หมุนนะเจ้าห้อง โอ้ที่กับมาโจ ครับเห็ดที่กินไม่ได้ เห็ดนี่ครับลักษณะนี้ครับที่กินไม่ได้นะ ก็ดูจากเนื้อที่มีน้ำ สีขาว ถ้ามีน้ำสีขาวก็จะกินได้นะครับเห็ดขาว ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำสีขาวนี่กินไม่ได้นะถ้ามีน้ำสีขาวมันจะ เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดนิดๆประมาณนี้
บอก ผู้เชี่ยวชาญเราบอกนะครับ ว่าบริเวณพื้นที่นี้นะครับ เป็นบริเวณที่ เขาเก็บเห็ดถอบกันนะครับ ซึ่งเห็ดถอบนะครับ มันจะขึ้นช่วงหน้าฝนต้นฝนนะครับ แต่ช่วงนี้เห็ดถอบมันจะไม่มีแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เราที่เรามาเก็บนะครับ มันก็ไม่มีเห็ดนะครับ มันจะมีนิดเดียวนะครับ เราก็เลยจะเปลี่ยนที่ใหม่นะครับ โดยผู้นำทางของเรานะครับ ก็คือสองท่านนั้นนะครับ ที่กำลัง นั่งรถอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ใหม่กันนะครับ ว่าเราจะเก็บเห็ดได้เยอะไหมครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆตามผมไปดูกันเลยนะครับ
เอาซักออนไลน์ก็โมโหกาโมโหกา
จุกก่อน
แต่ก็คือการแข่ง
ครับตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวนะครับที่จะออกจากจุดนี้นะครับ
ก็ รู้ว่าใจก็ดี
เดี๋ยวเราจะ ไปหาจุดใหม่กันนะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้ผู้นำทางของเรานำไปก่อนนะครับ โอเค ครับ นี่เราก็กำลังจะขี่รถออกจาก จุดที่เราหานะครับ ซึ่งสภาพถนนนะครับ มันก็จะเป็นสภาพถนนแบบดินลูกรังนะครับ อันนี้ถนนนะครับ มันจะเป็นในลักษณะที่เป็นดินทรายนะครับ ซึ่งดินทรายในลักษณะนี้ครับ มันจะไม่มีความลื่นนะครับ ครับ ถนนที่เรากำลังขี่ไปนะครับ อันนี้จะเป็นทางลัดนะครับ ซึ่ง ชาวบ้านแถวนี้นะครับ บริเวณนี้เขาก็ใช้ทางลัดอันนี้นะครับ ในการสัญจรไปมานะครับ แต่ถนนอันนี้นะครับ มันมีความ แคบนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆถ้า ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถนะครับ ครับ ด้านซ้ายของเราจะเป็นเหวนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ขี่รถออกมาจาก จุดที่เรามานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูจุดใหม่กันเลยนะครับ ไปโปโล ครับ และนี่เราก็มาถึงจุดหมายที่เรากำลังจะหาเห็ดกันนะครับ
ที่ต่อเขาก็รู้
เราจะไปหาเห็ดในบริเวณพื้นที่นั้นนะครับ
นี่คนลงมาให้ใส่เสื้อทีนี้
ยูทูบขอเกลือแล้วก็เจ๊ยูทูบเบอร์เสียเลย
ไอ้พวกคนไทยเนี่ยเดี๋ยวมาขอเราหน่อยมั้งสู ผมก็ใส่เสื้อที
และนี่เราก็กำลังที่จะเดินลงไปหาเห็ดกันแล้วนะครับ อันนี้คือทางเดินลงนะครับ มันจะมีความลาดชันนะครับ เพื่อนๆต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะตามผู้เชี่ยวชาญของเราไปนะครับ ให้สองสาวๆสองคนไปกันเองเลยนะครับ
ฮะ ไปเอามือก็
คือต้นไม้เกี้ยนะครับ หรือว่าต้นสนนะครับที่เรา เอาไปทำเป็นเชื้อไฟนะครับ ที่ทำใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราจุดไฟก่อไฟหุงข้าวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ สงสัยยังไงว่าใช้มีไม้เกี้ยนะครับ มีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดู คลิป EP ที่ 1 นะครับ
เจ้าเดี๋ยวมาสะดวกมา
นะปาเจ้าก็เจ้านะ
我花钱都好付吧，求的嘛。
你是我可可。 เห็ดอันนี้นะครับ มันจะมีลักษณะสีแดงนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าพ่อผมจะกินไหมครับ แต่ว่าเราก็จะเก็บไปให้พ่อดูก่อนนะครับ ว่าพ่อจะกินไหมครับ โอเค ฮัลโหล อีเทนนั่นเนี่ยค่ะ กระเป๋า กระเป๋า วัวเจ้าละหนอ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็เจอเห็ดที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ ครับ ซึ่งใบนะครับจะมีลักษณะที่สวยงามนะครับ เราจะหาเห็ดแบบนี้แบบยากแล้วนะครับ ในฤดูนี้นะครับ เจ้า เจ้า ฮะวะ คุย ฮะเวละ
เจ้าเว้ย
เจ้า เพื่อนๆครับ และนี่คือเป็นเห็ดที่เราสามารถนำไปกินได้นะครับ ซึ่งภาษาผมนะครับ เรียกว่าอาจุกอยหมุนนะครับ แต่ถ้าแปลเป็นไทยนะครับ ตรงๆนะครับ แปลว่าเห็ดตะเกียบนะครับ กับ โอเค
ทุกท่าน แต่ลงมาในมุมนี้แหละ ไปขอที่เลยที่นี่ที่นี่
อ๋อ
ที่นี่ที่นี่
ครับ เห็ดตะเกียบนะครับ มันจะขึ้นบริเวณโคนต้นสนนะครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญของเราก็จะชี้ให้เราเห็นนะครับ ให้เราเก็บ
อันนี้อร่อยครับ
ผลมุกอะไร
บ่าย 2:42 เป็นตัวหัวเข่าเนี่ยใช่ไหม สีป่า
ครับ คุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับ เราขอเดินมาเจอขิงป่านะครับ ขิงป่านี้นะครับ มันจะขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ ด้วย ตัวละ อ่ะ พอแฮะ ดูเว้ย
เดี๋ยวไปในป่าไปล่าสัตว์นี่จะพกอะไรกัน นี่ของดี
ด้วยละมาจะ
ฮะ ไปสิ
โน่นเนี่ย
ไป
มันจะพี่เจ้าโน่น
เดี๋ยวนี้เอาหมวกกูก็
โน่นเนี่ย ไว้โอ้ มาโจ บุกมาโต
ไว้แล้วเนี่ย ไม่บอกว่า
สำหรับวันนี้ที่พวกผมมาเก็บเห็ดนะครับ ก็ได้เห็ดตามปริมาณที่พวกผมต้องการแล้วนะครับ สำหรับครั้งหน้านะครับ ผมจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะครับ เพื่อนๆลองติดตามชมผมได้นะครับ ที่ช่องไท KonLahu นะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอเค อุ้ย
สวยไหม
เดี๋ยว